สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio ค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio นะคะและก็เป็นกำลังใจให้กับต้าด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะคะในส่วนของบัตรสวัสดิการของรัฐนะคะหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะว่ามีใครได้รับสิทธิ์บ้างแล้วก็จะได้รับเงินกันยังไงนะคะจะได้รับเงินกันตอนไหนนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะกลุ่มของเกษตรกรเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะเพจนะคะถามตอบเงินเยียวยา เราไม่ทิ้งกันนะคะก็ได้แจ้งข้อมูลมานะคะก็สำหรับใครนะคะที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบ้างนะคะเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2563 นะคะคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็ได้ให้ความเห็นชอบมาตรการจ่ายเงินเยียวยาโควิด -19 นะคะให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาช่วยเหลือจากโครงการอื่นๆของรัฐนะคะเช่นผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาในส่วนของเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทแล้วนะคะจะไม่ได้รับสิทธิ์จากในมาตรการครั้งนี้นะคะหรือเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้วนะคะก็จะไม่ได้รับเช่นกันนะคะโดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ครั้งนี้นะคะมีจำนวนทั้งสิ้น 1,164,222 คนนะคะรวมเงินประมาณ 3,492,666,000 บาทนะคะแล้วผู้ที่ถือบัตรคนจนที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเท่าไหร่นะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการคนจนนะคะที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้นะคะก็จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติมนะคะเดือนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนต่อรายนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะรวมเป็นเงิน 3,000 บาทต่อรายนะคะ สำหรับเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะรัฐบาลก็จะทำการจ่ายเงินย้อนหลังให้นะคะผ่านบัตรสวัสดิการของรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะ แล้วในส่วนของผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะทำยังไงถึงจะได้รับสิทธิ์ในวงเงินนี้นะคะก็ผู้ถือบัตรคนจนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยอัตโนมัตินะคะซึ่งไม่ต้องไปเปิดบัญชี ใหม่แต่อย่างใดนะคะแต่สำหรับการจ่ายเงินนะคะวันที่นะคะก็ต้องรอฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็จะเป็นในส่วนของข่าวนะคะที่ทางเพจถามตอบปัญหามาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะคะก็ได้มาไขข้อสงสัยแต่ว่าในส่วนของเพจต่างๆนะคะหรือในส่วนของข่าวสำนักข่าวต่างๆนะคะก็ แจ้งออกมาเหมือนกันนะคะว่ายังไม่มีการประกาศออกมาว่าจะทำการจ่ายเงินให้วันที่เท่าไหร่นะคะเราก็มารอฟังประกาศจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในกลุ่มบัตรสวัสดิการของรัฐหรือบัตรคนจนนี้จะทำการโอนเงินจ่ายเงินให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังรอรับเงินอยู่วันที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของกลุ่มเกษตรกรนะคะเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 15,000 บาทแต่ยังไม่ได้รับการโอนเงินจากโครงการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นี้นะคะ พบว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะไม่สามารถจ่ายเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรผู้ที่มีสิทธิ์จำนวน 74,295 คนโดยมีสาเหตุหลากหลายประการเช่นเกษตรกรเสียชีวิตนะคะเลขบัตรประจำตัวประชาชนผิดเลขบัตรประจำตัวประชาชนจำหน่ายหรือยกเลิกนะคะจำนวน 42,745 รายและก็ไม่พบบัญชีธนาคารหรือบัญชีธนาคารไม่สมบูรณ์อยู่ที่ 31,550 รายนะคะดังนั้นขอให้เกษตรกรเร่งตรวจสอบรายชื่อที่สำนักงานเขตอำเภอปิดประกาศให้ชุมชนและ ติดต่อขอแก้ไขข้อมูลโดยด่วนนะคะ หากกรณีที่หัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรเสียชีวิตนะคะหากสมาชิกในครัวเรือนยังทำเกษตรกรต่อจากหัวหน้าครัวเรือนเดิมนะคะขอให้สมาชิกในครัวเรือนดำเนินการกรอกแบบฟอร์มขอเปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนที่สำนักงานเกษตรกรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ 1-4 โดยด่วนนะคะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรจะดำเนินการบันทึกข้อมูลในระบบทะเบียนเกษตรกรให้หรือหากครอบครัวเรือนเกษตรกรใดไม่ได้ทำเกษตรกรแล้วให้ผู้นำชุมชนรับรองโดยเจ้าหน้าที่ที่ส่งเสริมการเกษตรจะทำการยกเลิกทะเบียนเกษตรกรรายนั้นต่อไปในกรณีเลขบัตรประจำตัวประชาชนผิดนะคะขอให้เกษตรกรตรวจสอบความถูกต้องและแจ้งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรและกรณีเลขบัตรประจำตัวประชาชนถูกจำหน่ายหรือยกเลิกให้เกษตรกรตรวจสอบความถูกต้องและติดต่อหน่วยงานทะเบียนราษฎรในพื้นที่เพื่อแจ้งปรับปรุงสถานะและยืนยันตัวบุคคลสำหรับกรณีที่ไม่พบบัญชีธนาคารหรือบัญชีธนาคารไม่สมบูรณ์ขอให้เกษตรกรตรวจสอบข้อมูลบัญชีธนาคารว่ามีบัญชีตรงกับชื่อเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์บัญชีธนาคารมีความเคลื่อนไหวเป็นปัจจุบันและก็เปิดบัญชีธนาคารร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีธนาคารเป็นบุคคลอื่นหรือไม่หลังจากนั้นให้เกษตรกรดำเนินการปรับปรุง บัญชีธนาคารให้เรียบร้อย พร้อมแจ้งบัญชีธนาคารที่ถูกต้องทางเว็บไซต์นี้เลยนะคะ หลังจากแก้ไขข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะกรมส่งเสริมการเกษตรจะดำเนินการประมวลผลและส่งข้อมูลให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เพื่อให้คัดกรองเกษตรกรรับสิทธิ์โครงการเยียวยาเกษตรกร และส่งข้อมูลให้กับธกส.เพื่อโอนเงินต่อไปนะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาแล้วก็เจอปัญหาดังที่ต้าได้พูดไปนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนไม่ถูกต้องนะคะบัญชีไม่ถูกนะคะรวมไปถึงหัวหน้าเกษตรกรได้เสียชีวิตนะคะก็ให้ท่านไปติดต่อตามที่ต้าได้พูดไปนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในส่วนของบัตรสวัสดิการของรัฐ และก็ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรนะคะสำหรับใครมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะไปทำตามที่ต้าได้พูดไปนะคะในส่วนของคนที่กำลังรอรับเงินก็ให้ท่านรอรับเงินนะคะแล้วก็รอฟังข่าวว่าจะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ